สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มื้อนี้กับพบพ้อเพจมัสยาอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้มัสยากับพามาเที่ยวอ่าตลาดโต้รุ่งนะคะ ตลาดโต้รุ่ง หลังสถานีอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะพาพี่น้องมาเบิงนะคะ มาเบิงมาเบิงกับข้าวนะคะ มาเบิงอาหารการกินนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ขายของหลายหลายนะจ๊ะพี่น้อง มีของหลากหลายให้เลือกนะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านผัดไทยหอยทอดนะคะ ร้านเก่าแก่นะคะ แล้วก็มียำรวมมิตรนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารอ่าอาหารพวกปลายปีกไก่ทอด ไก่เขย่านะคะ อันนี้เด็กน้อยก็จะมากหลาย นี่ก็จะเป็นอ่าตำทะเล มีตำยำแหลกนะคะ นี่ก็สิเป็นหม่องให้นั่งกินนะคะ ก็สิมีโต๊ะม้าหินอ่อนจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ให้นั่งกินนะคะ ผู้ใดสั่งอาหารหยังก็สามารถเอามานั่งกินได้นะจ๊ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านไดฟุกุนะคะ นี่เบิ่งมัสยาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ นี่ยำเสียบไม้นะคะ อันนี้ยำเสียบไม้ยำแซ่บรสเด็ดไม้ละสิบบาทนะจ๊ะ หมายถึงว่าไม้ละสิบบาทเฮาเลือกได้สิบเฮาสิเฮาสิเอาหยังใส่ในยำนั่นนะจ๊ะพี่น้องก็สิเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ พี่น้องแซ่บแซ่บนะคะมื้อนั้นก็ลองชิมเบิ่งแล้วนะคะ มัสยาก็ลองชิมเบิ่งก็สิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะคะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศนะคะ ตลาดโต้รุ่งหลังสถานีรถไฟอุทุมพรนะจ๊ะพี่น้องนี่บรรยากาศนะคะ คนก็มาย่างหลายหลายค่ะก็สิเป็นเด็กน้อยนักเรียนนะคะ เป็นเด็กน้อยเป็นแบบว่าอ่าพวกผู้ใหญ่เพิ่นเลิกงานเลิกการเนาะค่ะเนาะอยากมานั่งสังสรรค์หรือว่าอยากมานั่งกินอาหารแบบว่า ราคาบ่แพงนะคะ พี่น้องสามารถนั่งกินได้มีที่ให้กินแล้วก็มีที่นั่งให้คุยกันได้นะจ๊ะพี่น้องนะบรรยากาศก็ดีดีค่ะ ไฟก็แจ้งแสงสว่างหลายโต๊ะหน้านั่งก็สะอาดสะอาดนะคะ พี่น้องสามารถมานั่งกินได้เพิ่นก็บ่ได้เก็บค่าค่าที่เด้อค่ะ เพียงแค่เพิ่นขายอาหาร อาหารก็ราคาบ่แพงจ้ะมีก๋วยจั๊บมีก๋วยจั๊บมีอาหารตามสั่ง มีส้มตำนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มหยังซี้มีน้ำปั่นนะจ๊ะพี่น้องอาหารการกินก็หลายหลายจ้ะพี่น้องย่างมาเรื่อยๆย่างมาแบบโอ้ยของกินหลายแฮงเลือกบ่ถูกจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิกินหยังแหน่แต่ว่าก็ให้อ่าก็ได้ไปเลือกแล้วล่ะค่ะได้ไปเลือกแล้วก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ๊ะนี่ได้แล้วค่ะได้ของมาเต็มถุงนะคะ นี่นี่เพิ่นก็บอกว่าอ้าป้าป้าป้ากลับบ้านกลับบ้านว่าได้ของมาเต็มถุงได้ของหลายแฮงนะจ๊ะพี่น้องก็มาซื้อกับข้าวนะคะ พอดีมาธุระจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้มาเก็บบรรยากาศของอ่าอ่าตลาดโต้รุ่งอุทุมพรมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องบรรยากาศตอนค่ำตอนมืดตอนแลงนะคะ นี่ก็สิเป็นอ่าเรนโบว์นะคะ อันขนมกล้วยทอดโมเลนโมเลนแหม <laughs> โมเลนจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเรนโบว์เด้อเว้าผิดโมเลนนะคะ ขนมโมเลนกล้วยทอดนี่ก็สิเป็นแมลงทอดนะจ๊ะพี่น้องอ่าสิบบาทสิบบาทนะจ๊ะแมลงทอดถ้วยละสิบบาทนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมไทยนะคะ ขนมไทยก็น่ากินจ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีมีหม้องนั่งกินนะคะ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาหรือผู้ใดได้ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวชมนะคะ แวะมากินข้าวแวะมา อ่ามานั่งอ่าบรรยากาศชิลๆบรรยากาศดีค่ะ มีอาหารหลากหลายนะคะ อาหารก็หลากหลายสามารถเลือกแล้วก็มานั่งกินได้อยู่นำโต๊ะม้าหินอ่อนตรงนี้นะคะ พี่น้องเพิ่นก็จัดให้สถานที่สะอาดสะอ้านเด้อค่ะ พี่น้องโต๊ะก็สะอาดสะอ้านอาหารก็สะอาดสะอ้าน จ้าถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อตลาดโต้รุ่งอุทุมพรนะจ๊ะอาหารอร่อยสะอาด แล้วก็สินค้าราคาไม่แพงนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า